มาร่วมเดินทางไปด้วยกันกับการเดินทางของจิตวิญญาณ บทที่ห้า วิถีแห่งความงดงามของจิตวิญญาณ ตอนที่หนึ่ง แม้คุณจะผ่านค่ำคืนอันมืดมิดมาแล้ว แต่ในเส้นทางการตื่นรู้นี้ คุณต้องเจอกับเหตุการณ์หรือบททดสอบที่เข้ามา ให้คุณได้ปลดปล่อยพลังงานด้านมืดของคุณออกไป ทุกบททดสอบที่เข้ามานั้น เป็นทั้งเส้นทางที่คุณต้องเดินไป และเป็นสิ่งที่คุณต้องทำมันในชีวิตประจำวันของคุณ ถ้าคุณเจอกับเหตุการณ์คล้ายๆกันในแบบเดิมๆซ้ำๆ เช่นความเสียใจในแบบเดิมๆ ความผิดหวังในแบบเดิมๆ ให้คุณรู้ว่ามันคือบททดสอบที่คุณยังไม่สามารถสอบผ่านไปได้ คุณต้องหันกลับมามองเหตุการณ์เหล่านั้นอย่างจริงจัง เพราะวิถีที่คุณเดินอยู่นี้ มันไม่ใช่เส้นทางที่คุณควรจะไป ถ้าคุณได้ฟังคลิปนี้ คุณกำลังถูกเชื้อเชิญให้ก้าวมาสู่วิถีแห่งความงดงาม วิถีแห่งความงดงามเชิญให้คุณสร้างความงดงามในชีวิตของคุณ และมองเห็นความงามภายในตัวคุณเอง และในตัวของผู้อื่น วิถีแห่งความงดงาม ขอให้คุณหยุด และทำจิตใจให้สงบนิ่ง แล้วหันกลับมองตัวคุณเอง ดึงเอาพลังงานทั้งหมดของคุณ ที่คุณกำลังทุ่มเทให้กับคนที่คุณรัก ผู้คนรอบข้าง งานและสังคม ดึงทั้งหมดกลับมาที่ตัวคุณ เพ่งพินิจเข้าไปในตัวเอง ถามตัวเองซ้ำๆในสามข้อนี้ ข้อหนึ่ง สิ่งที่คุณกำลังคิดกำลังทำอยู่นี้ อะไรบ้างที่คุณทำมันเพื่อตัวคุณเอง ข้อสอง สิ่งที่คุณกำลังคิดกำลังทำอยู่นี้ อะไรบ้างที่คุณทำมันเพื่อความสุขของตัวคุณเอง ข้อสาม สิ่งที่คุณกำลังคิดกำลังทำอยู่นี้ อะไรบ้างที่คุณทำมัน เพราะคุณรัก และอยากที่จะทำมันอย่างแท้จริง ถามคำถามเหล่านี้ซ้ำๆ จนกว่าคุณจะได้คำตอบที่คุณไม่รู้สึกว่ามันขัดกับความรู้สึกลึกๆในใจของคุณ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่านี่คือคำตอบที่แท้จริง เมื่อคุณได้คำตอบนั้น คุณจะพบว่าคุณกำลังยิ้มให้กับตัวของคุณเอง และจากคำตอบเหล่านี้ คุณจะรู้ว่าคุณกำลังทุ่มเทพลังงานมากมายของคุณไปกับอะไร มันก่อให้เกิดอะไรที่เป็นประโยชน์กับตัวของคุณหรือไม่ ตลอดเวลาที่ผ่านมา คุณเดินอยู่บนเส้นทางไหน มันเป็นเส้นทางของคุณจริงๆหรือไม่ จากนั้นให้เวลากับตัวของคุณเอง กับการค้นหาความงดงามในตัวของคุณ ความงามที่อยู่ภายในไม่ใช่เปลือกนอกที่คุณสร้าง หรือปรุงแต่งมันขึ้นมาเพื่อให้ผู้คนรอบข้างชื่นชมคุณ ไม่ว่าจะเป็นความงามทางด้านร่างกายหรือจิตใจ ไม่มีประโยชน์ที่จะพยายามเป็นคนดีในสายตาของคนรอบข้าง ถ้ามันไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขอย่างแท้จริงจากภายในตัวของคุณเอง อย่าตัดสินความเป็นคนดีของคุณจากความคิดของคนอื่น ความดีและความงดงามนั้นจะต้องเบ่งบานในแบบของคุณเองจากภายในตัวคุณ แล้วคุณจะสั่นสะเทือนด้วยคลื่นพลังงานที่ทรงพลังจากความสุขที่แท้จริงของคุณ มันคือคลื่นพลังงานที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวคุณเอง มันไม่มีอะไรง่าย ทุกอย่างต้องอาศัยความมุ่งมั่นและตั้งใจ กรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียว ใช้เวลาในตอนเช้าหรือก่อนนอน ตั้งสติอยู่กับตัวเองแล้วถามคำถามเหล่านี้ ข้อหนึ่ง วันนี้หรือพรุ่งนี้ฉันจะทำอะไรบ้างเพื่อตัวฉันเอง ข้อสอง วันนี้หรือพรุ่งนี้ฉันทำอะไรบ้างเพื่อความสุขของตัวฉันเอง ข้อสาม วันนี้หรือพรุ่งนี้มีอะไรบ้างที่ฉันอยากทำมัน เพราะฉันรักและชื่นชอบที่จะทำมัน เริ่มจากสิ่งเล็กๆรอบตัวเองก่อน เช่น ฉันจะกินอาหารเช้าที่มีประโยชน์ หรือเดินออกกำลังกายเบาๆสักสิบห้านาที ฉันจะกินกาแฟร้านนี้ เพราะฉันมีความสุขเวลาที่ฉันได้ตื่นกาแฟสักแก้ว แม้ต้องลดความหวานลงเล็กน้อย ฉันอยากจะลองทำสมุดระบายสีของฉัน วาดรูปนิยายที่ฉันอ่าน ตามจินตนาการของฉันเอง ข้อสี่ วันนี้ฉันรู้สึกถึงร่างกายของฉันหรือยัง หลับตา แล้วเอาความรู้สึกทั้งหมดไปอยู่ที่ร่างกายของฉัน ขอบคุณร่างกายของฉัน ที่อยู่กับฉันมาจนถึงตอนนี้ ขอบคุณร่างกายของฉัน ที่ทำให้ฉันได้ทำอะไรที่ฉันอยากจะทำ ขอบคุณร่างกายของฉัน ที่คอยสนับสนุน และแต่งเติมความฝันของฉันให้เป็นจริง ข้อห้า วันนี้ฉันสื่อสารกับตัวเองแล้วหรือยัง ขอบคุณตัวฉันเองกับทุกอย่าง ฉันขอให้อภัยตัวเองกับทุกเรื่องราว ฉันขอยอมรับทุกการกระทำและทุกความผิดพลาดที่ผ่านมา แล้วคุณจะรู้ว่าอะไรคือการรักตัวเองอย่างแท้จริง ข้อหก วันนี้ฉันสื่อสารกับจักรวาล ทูตสวรรค์ หรือเทวดาผู้พิทักษ์แล้วหรือยัง ขอให้จักรวาลนำพาความสมบูรณ์ทั้งจากภายในและภายนอกมาสู่ฉัน ขอให้ฉันได้เจองานที่ฉันรักและสร้างรายได้ที่ดีมากให้กับฉัน ขอให้ฉันได้อยู่ในสังคมที่เต็มไปด้วยพลังงานบวก ขอบคุณจักรวาลและเทวดาประจำตัวฉันเองที่สนับสนุนความมั่งคั่งและความสมบูรณ์นี้ให้มาสู่ฉัน ถ้าคุณจดจำไม่เก่ง ก็ให้จดบันทึกไว้ แต่ให้คุณตระหนักไว้ว่าสิ่งที่คุณทำคุณต้องอยากทำมันด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจอย่างแท้จริง จิตวิญญาณของคุณและจักรวาลจะรับรู้และตอบกลับในความมุ่งมั่นนี้ของคุณ คุณจะค้นพบความงดงามที่แท้จริงของคุณ ที่สร้างจากความสุขภายในตัวของคุณเอง มันจะเป็นเกราะป้องกันคุณจากพลังงานด้านลบ หรือด้านมืดที่เข้ามาหาคุณ คุณจะรู้ว่าคุณไม่ได้หลงทางอีกต่อไป คุณกำลังเดินอยู่บนเส้นทางของวิถีแห่งความงาม